สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เจอกันเหมือนเดิมครับกับผมสน FM99 นะครับ ก็วันนี้มาจัดวิเคราะห์บอลวันอาทิตย์ให้เน้นๆเนื้อๆ3คู่เหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นวันที่บอลเยอะด้วยนะครับ แล้วก็ทีมใหญ่ๆเนี่ยลงสนามกันเพียบทั้งทีมอย่างแมนซิตี้ เชลซี นาโปลี เอซีมิลาน โรม่าวันนั้นก็จัดมาให้เนื้อๆนะครับ แต่ย้ำอีกทีนะครับชอบคอนเทนต์ของเราเนี่ยฝากด้วยนะครับสำหรับช่องทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับชื่อว่าทางบอลนะขอทหารสระอางองูใบไม้อ่างลอลิงทางบอลภาษาไทยง่ายๆนะครับก็กดติดตามกันเยอะๆนะครับจะได้มีคลิปดีๆฟรีๆแบบนี้ต่อไปนะครับฝากด้วยนะฮะ ส่วนวันนี้เนี่ยคู่แรกไปดูที่ FA ครับของอังกฤษนะครับเกมบิ๊กแมตช์ 5 ทุ่มครึ่งนะครับแมนซิตี้เจอกับเชลซีคู่นี้เนี่ยเพิ่งเจอมาล่าสุดเลยนะครับ ช่วงกลางสัปดาห์ในเกมพรีเมียร์ลีกแล้วก็เป็นทางด้านซิตี้บุกไปชนะ 1-0 ก็เป็นเกมที่ซิตี้เหนือกว่าตลอดทั้ง 90 นาทีนะครับแต่ว่าจังหวะเขาทำไม่เยอะแล้วก็แมนซิตี้คมกว่าวันนี้เนี่ยเปลี่ยนมาเป็นเวอร์ชัน FA คัพนะครับแล้วก็แมนซิตี้เล่นในบ้าน มุมที่น่าเชียร์สุดคือยิงน้อยนะผมว่าบอลคู่นี้เหมือนเดิมคือ เน้นครองบอลแล้วก็เขาทำแบบฉาบฉวยเพราะว่าก็เป็นเกมที่ทีมใหญ่ทั้งคู่เจอกันคู่นี้เนี่ยยิงน้อยค่อนข้างแน่นะครับแต่ถ้าให้เลือกเชียร์ตามแฮนดิแคปเนี่ยผมว่าแมนซิตี้ดูดีกว่านะครับระบบการเล่นแล้วก็ความพร้อมผู้เล่นดีกว่าเชลซีแม่งตัวเจ็บเพียบเอ็นโกโลกองเต้เวสลีย์โฟฟาน่าคริสเตียนพูลิซิชแล้วก็ราฮิมสเตอร์ลิงเจ็บไปอีกจากนัดที่แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ซิตี้อาวุธครบมือนะครับถึงแม้จะเป็นเกม FA ครับแต่ว่าเดอบรอยอาร์แลนด์ผมว่าพวกมาเลสฟิลโฟเดนพวกนี้ลงกันครบคู่นี้เชียร์แมนซิตี้นะครับน่าจะชนะเชลซีได้เหมือนเดิมเชียร์ไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ส่วนคู่2เนี่ยไปดูที่เซเรียอาอิตาลีนะเกมเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับเกมระหว่างซามโดเรียกับนาโปลีซามโดเรียผมว่าก็ยังแย่เหมือนเดิมนะถึงแม้จะเบรกช่วงฟุตบอลโลกมาแล้วนัดที่แล้วเนี่ยบุกชนะซาโซโล 2-1 แต่ดูแล้วเกมรับยังมีปัญหานะครับไอ้วันที่ชนะซาโซโลเนี่ย ซาโซโลโอกาสเยอะมากแต่ยิงไม่คมนะครับถ้าเกิดมาเจอบอลเคี่ยวบอลเกมลุกดุๆอย่างนาโปลีผมว่าซามโดเรียต้านยาก วันนี้เนี่ย นาโปลีต้องการ3แต้มเพราะนัดที่แล้วแพ้อินเตอร์มาด้วย 0-1 ตัวลุกอย่างคาวิชาควารัชเคเลียนักเตะอย่างวิกเตอร์โอซิเมนน่าจะทำให้นาโปลีชนะได้นะครับ คู่นี้เชียร์ซามโดเรียครับขออภัยคู่นี้เชียร์นาโปลีนะครับน่าจะชนะซามโดเรียได้ไม่ยากเชียร์ทีมเยือนนะครับส่วนคู่สุดท้ายเนี่ยไปดูเวลา 2:45 นะครับเอซีมิลานเจอโรม่าบิ๊กแมตช์เลย คู่นี้เนี่ยมิลานถ้าจะลุ้นแชมป์ต้องชนะให้ได้ต่อเนื่องนะครับนัดที่แล้วฟอร์มดีด้วยชนะซาแลมา 2-1 วันนี้เจอกับโรม่าซึ่งโรม่านัดที่แล้วชนะโบโลญญาแค่ 1-0 แล้วก็เป็นลูกจุดโทษด้วยผมว่าโรม่าของมูรินโญ่เนี่ยยิ่งเล่นยิ่งดูไม่ค่อยมีพัฒนาการนะครับผมว่าเกมรุกความหลากหลายทีมเวิร์คของเอซีมิลานดีกว่าคู่นี้เชียร์เอซีมิลานนะเป็นทีมใหญ่เจอกันแต่ผมว่ามิลานไม่แพ้แน่แล้วก็มีสิทธิ์เบียดชนะ เพราะว่าเจอกันซีซั่นที่แล้วก็ อย่าใช้คำว่าซีซั่นที่แล้วอ่ะ5นัดหลังสุดมิลานชนะถึง4เสมอเกมเดียวไม่แพ้เลยนะครับไม่เคยแพ้โรม่ามาเลย5เกมหลังสุดคู่นี้เชียร์ AC มิลานนะครับน่าจะเผด็จศึกได้นะครับแล้วก็ชนะค่อนข้างแน่คู่นี้เชียร์มิลานนะครับเพราะนั้น3คู่วันนี้เนี่ยไปบอลใหญ่หมดเลยนะครับ บิ๊กแมตช์ FA ครับเชียร์แมนซิตี้นะครับเซเรียอา2คู่เชียร์นาโปลีกับเชียร์ AC มิลานนะฮะฝากกันไว้3ทีมระย้ำอีกทีนะครับช่วยกดไลค์กดติดตามคอนเทนต์ช่องเราด้วยนะครับช่องว่าทางบอลนะฮะหรือไม่ก็ช่วยไลค์ช่วยแชร์ให้หน่อยเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานนะครับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ